รองคู่เอกของรายการศึกชูเจริญมวยไทยบวกเชฟบุญธรรมครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โปรโมเตอร์ชัยสู้ครับชูเจริญระวีอารามวงศ์แล้วก็เชฟบุญธรรมภาคโพครับเชฟกระทะเหล็กเจ้าของร้านฮอนโมโนซูชิ ต่างศึกต่างสายครับอีกคู่หนึ่งแล้วครับก้องดนัยยอย่งร้อยเอ็ดเจอกับเพชรงามเกียรติกำพลครับเพชรงามนี่จากศรีสะเกษนะครับก้องดนัยนี่จากร้อยเอ็ด กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับเกิดที่ชลบุรีครับตอนนี้ไปเป็นผอ.กกท.อยู่ที่ฉะเชิงเทราครับ เพชรงามมีฟอร์มกำลังสวยเลยนะครับ ก็เรียกว่าสี่ไฟหลังนี้ชนะมารวดนะครับ ชนะมงคลแก้วชนะเพชรสายฟ้าครับแล้วก็ชนะเหล็กไหลสอตะกรุดทองครับ ส่วนทางด้านของก้องดนัยครับชนะคชสาร สุรชัยครับคู่ชกโดนไล่ลงแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสาเกตน้ำยาหม้อน้ำคอนเฟิร์มมาในไฟล่าสุด ฟอร์มนี่สวยเหมือนกันครับแย่งกันดังแล้วครับมวยคู่นี้ครับวางแข้งขวาครับเพชรงามครับก้องดนัยอัดด้วยขวาโต้ครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับปล่อยตัวยกสามมาครับ ก้องดนัยได้เปรียบสิบเก้าครับ ขวางเสียบเข่าขวาครับก้องดนัยครับ แข้งซ้ายครับก้องดนัยครับเพชรงามขยับวางแข้งขวาครับ เป็นมวยเข่าเหมือนกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าความหลากหลายนี่เพชรงามระยะหลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะนะครับ อาวุธมากยิ่งขึ้นครับขยับขยับเจอเข่าขวา กระแทกหมัดแทงเข่าขวาครับก้องดนัยครับ เพชรงามกระทุ้งเข่าซ้ายฮุกขวาครับเพชรงาม ต่อยซ้ายล่างสลับบนครับก้องดนัยไม่สนครับเดินชนเข้าไปครับ แทงเข่าขวาเจอเข่าซ้ายของนี่แหละครับมีเหลี่ยมมาช่วยวางแข้งซ้ายครับเพชรงามครับแน่เคนอนาคศิลป์ครับ โบกมือเลยครับแบบว่าโอ้ถูกใจถูกใจพี่เหลือเกินไอ้น้องเอ๋ย ปีนี้ในช่วงปลายปีก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพชรงามเกียรติกำพลครับ ก่อนหน้านั้นก็ ชนะสองแพ้สาม หมายถึงว่าชนะสองครั้งแล้วก็มาแพ้อีกสามครั้งนะครับก็ลุ่มๆดอนๆแล้วครับ สามวันดีสี่วันไข้ครับ อาการไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แต่ตอนนี้โอ้โห เจอหน้าผมนี่คงจะเยาะเย้ยผมคืนแหละครับ <laughs> เป็นไงครับพี่ป๋องฟอร์มผมตอนนี้แซวผมไม่ได้แล้วอ้าวโหรัดตีครับทางด้านของเพชรงามครับ ปล่อยตัวยกสี่มาครับตลาดหลักทรัพย์ก้องดนัยยังต่อ สามสอง นะครับ โอ้ก็เรียกว่ามองอนาคตครับมองว่าก้องดนัยเดินแล้วไม่หยุดครับ เพชรงามนี่กลัวจะหมดซะก่อนอ่ะวางแข้งซ้ายครับเพชรงามถีบขวาต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับเพชรงามครับโอ้โหเจอครับเจอเหลี่ยมของเพชรงามครับ ล้มหงายท้องไปเสียเวลาหน่อยลุกขึ้นมาใหม่ครับก้องดนัยครับ ตีเข่าขวาเจอเข่าซ้ายของเจ้า เจอเข่าขวาของก้องดนัยครับเพชรงามตีเข่าซ้ายมาครับโอ้โหเข่าดวลเข่าแล้วครับตอนนี้ เพชรงามบอกว่าผมก็เข่าครับไม่กลัวอยู่แล้วครับอ้าวแทงเข่าซ้ายครับวางแข้งซ้ายนี่เสริมให้อีกครับเสริมให้อีกไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับอ้าวศอกขวาของก้องดนัยไม่โดนเจอศอกซ้ายคืนครับ มาวันนี้นี่มาครบเครื่องเลยครับโชว์ให้เห็นครับวางแข้งซ้ายราคาไว้ เสียบเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเสียบเข่าซ้ายไปครับโอ้โหชุดนี้ทำได้สวยครับเพชรงามครับดักแทงเข่าซ้ายครับดึงมาแล้วก็เสียบซ้ายตามครับแม่รอเลยครับ ปกตินี่ก็รออยู่แล้วครับวันนี้นี่รอยิ่งขึ้นเลยครับเพชรงามเกียรติกำพลครับ ก้องดนัยพยายามตีเจอเข่าขวาของเพชรงามโอ้โหชุกชัดเจนด้วยครับ เพชรงาม ขยับขยับมั่นใจแล้วครับก้องดนัยเดินครับแทงเข่าเพชรงามแข้งซ้ายครับโอ้โหดูครับ ก็เตะไปแล้วไม่บังเลยครับทางด้านของก้องดนัยครับไม่ยกบังปุ๊บโดนเตะเข้าไปบ่อยๆครับ แรกๆก็อาจจะแค่คันๆครับหลังๆมานี่ชักจะเจ็บแล้วครับนี่ครับเสียบเข่าซ้ายแล้วดึงครับดูครับ แม่แล้วยืนแอคเลยครับเพชรงาม โอ้วืดวาดไปมาครับ โอ้หรือว่าเอามวยเอามวยแพ้มาต่ออีกแล้วครับอีกคู่หนึ่งครับ ดูครับไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับทางด้านของเพชรงามเกียรติกำพลครับ ก้องดนัยหมัดแล้วครับ ล็อกรัด มา เดินเข้าหา กำปั้นก็ไม่ได้ สลับแทงเข่าขวาครับ สบายแล้วครับตอนนี้กองเชียร์ของเพชรงาม โทรไป เปิดภัตตาคารสั่งอาหารรอแล้วครับ ถีบขวาไว้ครับ อืมดูครับอาวุธอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยครับตอนนี้ก้องดนัยครับ ตามไม่ทันไล่ไม่จนนะครับแล้วก็โดนโต้หนักๆครับที่และที่สำคัญเนี่ยตัวเองไม่ยกบังด้วยไม่ยอมเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับ เดินหอบแหกๆเข้าเวทีครับดูครับ อาการนักมวยครับกระปี้กระเป๋าคนละแบบเลยครับ จ่าหมูกองบินหนึ่งนะครับก็ขึ้นมาเทรนแล้วครับบอกว่าต้องกำปั้นแล้วครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนครับ ชนด้วยกำปั้นแล้วครับตีเข่าก็นู่นแหละครับ เข้าพรรษาปีหน้านู่นเลยครับ แต่ว่าเพชรงามครับป้องกันได้ไม่ได้อาจเจอศอก ถีบซ้ายไว้กระแทกหมัด กระแทกหมัดซ้ายครับโอ้โหมั่นใจครับวันนี้ดูครับวันนี้มั่นใจมากครับเพชรงามครับดูครับบนแล้วก็กระแทกหมัดครับ ดูครับไม่มีลูกตกใจเลยครับ แต่กองเชียร์นะผมเชื่อว่าคงไม่คิดเหมือนเพชรงามนะครับ คือใจหายแวบแน่นอนครับดูป่ายงแป๊ะยิ้มครับ ยืนเชียร์ที่มุมครับ ถีบซ้ายไปครับเพชรงาม จะต่อยครับก้องดนัยครับ เพชรงามบอกว่าขอกอดหน่อยเพื่อน พื้นที่ติดกันด้วยนะครับร้อยเอ็ดกับทางด้านของศรีสะเกษเนี่ยมีพื้นที่บางอำเภอติดกันนะครับ ถีบซ้ายไว้ครับ ถีบซ้ายไว้ครับเพชรงาม นี่ครับกระแทกหมัดกระแทกหมัด แล้วก็เข้ามาล็อกคอครับ สุดท้ายก็ไม่ไหวแล้วครับ ตามไม่ทันไล่ไม่จนจริงๆครับวันนี้ครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้เป็นทางด้านของเจ้าเพชรงามเกียรติกำพลนะครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด ทั้งสามเสียงนะครับขาดลอยเหลือเชื่อจริงๆนะครับจากธนดลอยู่เบิกนรงค์ธนจันทร์และชุมพลอินตายศ จะว่าบอกว่าจะบอกว่าหลงแข้งก็ได้นะครับหลงแข้งหลงเข่าครับ หลงเข้าป่าไปเลยครับกองเชียร์สะอื้นครับกองเชียร์ของก้องดนัยครับอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับกำลังใจมีให้เสมอครับ ยินดีกับทางด้านของเพชรงามเกียรติกำพลด้วยครับ